สวัสดีครับพี่น้องเอาอาทุกท่านครับวันนี้เจอกันแล้วกับช่องสุพจน์ สามพี นะ วันนี้ปลาเมนูง่ายๆเลยตำถั่วปลาหมึกคือหีเต็มถาดเต็มถาดมา มีของแอมด้วยนะนี่ลูกชิ้นครับลูกชิ้น ซื้อไปตอนตอนละ กินหมด ตอนพักเบรกนะครับตำถั่วปลาหมึก ขอจัดนี่ก่อนได้เด้อหนวดมันน้ำปลาร้านัวๆแหมแล้ว ตำถั่วปลาหมึกครับ <laughs> นี่ปลาหมึกติดเหลือสองตัววันนั้นนะ วันนี้เอามาตำ ตำใส่ถั่ว ตอนเลิกงานตอนแรงนี่ครับมาเหยาะ มามาครับ จัดไปกันเลยวันนี้แรงนี่ มีลูกจิ้นซื้อไว้ตอนพักเบรกหนึ่งตอนครับ กินหมด เอามากินตอนแรงนี่นะ <laughs> ตำถั่วปลาหมึกครับผมมาเหยาะเหยาะเหยาะ เมาะๆครับกับตอนแรงนี่ เอาง่ายๆเลยครับเลิกงานมามันต้องอย่างไร ตำส้มกินอย่างเดียวง่ายๆกินแล้วจัด มันต้องอย่างไรเลย ตำมาถึงตำเสร็จ กินเดียว กินแล้วก็รับ <laughs> นะ แต่ทำได้รับแต่ครับ ดูละน่าจะได้ล้างถ้วยเห็นเยอะอยู่ <laughs> ย้อนยากินนี่แหละเต็มแพะเต็มแพะนะ อืม ลูกชิ้นใส่น้ำปลาหน้าหน่อยนะ <laughs> มันนัวไหมเหมาะ ขนมเส้นข้าวเหนียวไปหน่อยเด้อ แซ่บๆมาเมาะด้วยกันเลยแรงนี่ มาครับกินด้วยกัน กับข้าวตอนแลงหลังเลิกงาน นี่แหละครับมันต้องใจมือ ใจจ่อมันผมสะใจ น้ำปลาร้านัวๆเลยนะ หยอกครับ อืม เอาแต่แต่ลูกชิ้นนี่นะ ผมซื้อกะว่าจะกินกับข้าวแหละ ซื้อลูกชิ้นมาก่อนเฮ้ยไม่มีข้าวหมดเลยมันได้สีกินได้ยัง ซื้อข้าวราดแกงกินเงี้ย นี่แหละติดเหลือก็เก็บไปกินแรง แต่เดี๋ยวนี้เออเหมาะเหมาะพอได้เด้อเด้อ อืม จะหมดละจะหมดละ กินแล้วก็รับโหมใจเหรอ ล้างถ้วยล้างถ้วย <laughs> เนี่ยเองกินเอง ล้างเอง <laughs> มาครับหยอกคำสุดท้ายแล้วนี่ แซ่บๆครับ มาครับจำไม่อย่างเนาะหมดละอิ่มสบายต่อละโอ้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับมีอย่างอีกหลายๆอย่างจะนำเสนอ ติดตามมานะครับ แล้ววันนี้ก็ขอตัวก่อนนั่นไปยินนะครับสวัสดีครับ